ถ้าฉันมีเงินทองมากมายหลายหมื่น คงไม่ยืนรอเธอจนฝนหมดฟ้าฉันจะจ้างเครื่องบินว่านฝนลงมา ต่อสัญญาฝนเทียม
สวัสดีค่ะ มาพบกับคุณครูนิวเยียนะคะ ในวิชาสังคมศึกษา ค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนกันในเรื่องเงินทองของมีค่าค่ะ เด็กๆทราบไหมคะว่า เงินหมายถึงอะไร เงินนะคะหมายถึงสิ่งใดก็ตามที่สังคมยอมรับ และเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการค่ะ เงินสามารถใช้ชำระหนี้ได้ตามกฎหมายค่ะ เด็กๆทราบไหมคะว่าก่อนที่เราจะมีเงินใช้กันในสมัยก่อน เราใช้อะไรในการซื้อขายสินค้าและบริการคะ เงินตราที่เราใช้ในประเทศไทยนะคะ ตั้งแต่สมัยสุโขทัยจนมาถึงสมัยรัชกาลที่สาม เราใช้เงินพดด้วงกันค่ะ เงินพดด้วงมีลักษณะคล้ายกับตัวด้วงค่ะ และใช้เงินเบี้ย ซึ่งเป็นหอยทะเลที่ใช้เป็นเงินตราค่ะ ต่อมาในสมัยรัชกาลที่สี่ มีการผลิตเหรียญกระสาบขึ้น และก็มีการผลิตเหรียญอัฐนะคะ ใช้แทนเบี้ยหอยค่ะ และยังมีการผลิตเป็นเงินกระดาษ หรือว่าธนบัตรนั่นเองนะคะ แต่ว่าไม่เป็นที่นิยมกันนะคะ จึงเงียบหายไปค่ะ และต่อมาในสมัยรัชกาลที่ห้านะคะ ทรงนำธนบัตรออกมาใช้ใหม่อีกครั้งหนึ่ง จนประสบความสำเร็จและเป็นที่นิยมกันค่ะ ในสมัยรัชกาลที่ห้านะคะ มีธนาคารเกิดขึ้นครั้งแรก ก็คือธนาคารไทยพาณิชย์ค่ะ ซึ่งเป็นธนาคารแห่งแรกของประเทศไทยนะคะ การซื้อขายรายใหญ่ๆ จำเป็นจะต้องใช้เงินธนบัตร ประเทศไทยจึงมีการใช้เหรียญกระสาบและเงินธนบัตรมาจนถึงปัจจุบันนั่นเองค่ะ ค่ะ เรามาดูประเภทของเงินกันนะคะ ประเภทของเงินจะแบ่งออกเป็นสองประเภทคือ เหรียญกระสาบและธนบัตร เรามาดูเหรียญกระสาบกันนะคะว่าเป็นอย่างไร เหรียญกระสาบนะคะ หรือที่นักเรียนรู้จักว่าเงินเหรียญ เป็นเงินที่ทำมาจากโลหะค่ะ ผลิตโดยกรมธนารักษ์ กระทรวงการคลังค่ะ เหรียญกระสาบนะคะจะมีหน่วยเป็นสตางค์หรือว่าบาทนั่นเองค่ะ เหรียญกระสาบในปัจจุบันนะคะ มีใช้ทั้งหมดหกเหรียญค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าเป็นเหรียญอย่างไรบ้าง เหรียญแรกเลยนะคะ ก็คือเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ค่ะ เหรียญที่สองนะคะ ก็คือเหรียญห้าสิบสตางค์ เหรียญที่สามคือเหรียญหนึ่งบาท เหรียญที่สี่นะคะ ก็คือเหรียญสองบาท เหรียญที่ห้านะคะ ก็คือเหรียญห้าบาท และเหรียญสุดท้าย เหรียญที่หกนะคะ ก็คือเหรียญสิบบาทค่ะ ข้อดีของเหรียญกษาปณ์นะคะ ก็คือเป็นเหรียญที่มีความทนทาน เนื่องจากผลิตจากโลหะ สะดวกต่อการทอนเงิน เหมาะในการซื้อของที่มีราคาไม่แพง ส่วนข้อเสียของเหรียญกษาปณ์นะคะ ก็คือจะมีน้ำหนักมาก แล้วก็ไม่สะดวกกับการพกพานั่นเองค่ะ ค่ะ เรามาดูเงินประเภทที่สองกันนะคะ นั่นก็คือธนบัตรค่ะ ธนบัตรเป็นเงินที่ทำมาจากกระดาษชนิดพิเศษ ผู้ที่ทำหน้าที่ในการผลิตธนบัตรก็คือธนาคารแห่งประเทศไทย เรามาดูกันนะคะว่าในปัจจุบันธนบัตรมีใช้กี่ชนิดกี่ราคาค่ะ ชนิดที่หนึ่งนะคะ ก็คือธนบัตร ยี่สิบ บาทค่ะ ชนิดที่สองคือธนบัตร ห้าสิบ บาทนะคะ ชนิดที่สามคือธนบัตร หนึ่งร้อย บาท ชนิดที่สี่ก็คือธนบัตร ห้าร้อย บาท และชนิดสุดท้ายนะคะ ก็คือธนบัตร หนึ่งพัน บาทค่ะ เรามาดูข้อดีของธนบัตรกันนะคะว่ามีอะไรบ้างค่ะ ธนบัตรจะมีน้ำหนักเบา สะดวกต่อการพกพา แล้วก็เหมาะในการซื้อขายสินค้าหรือบริการที่มีราคาสูงค่ะ ส่วนข้อเสียของธนบัตรนะคะ เนื่องจากว่ามันเป็นกระดาษ ฉะนั้นแล้วมันจะขาดและชำรุดง่ายนั่นเองค่ะ และในปัจจุบันมีการปลอมแปลงธนบัตรจำนวนมากนะคะ อันนี้ก็คือเป็นข้อเสียของธนบัตรนั่นเองค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะ เรามาทราบหน้าที่ของเงินกันค่ะ หน้าที่ของเงินในระบบเศรษฐกิจคือ หนึ่ง เป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนค่ะ เวลาที่เราไปซื้อสินค้า เราก็จะให้เงินกับแม่ค้า ส่วนแม่ค้าก็จะให้สินค้าตามที่เราต้องการนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อที่สองค่ะ เงินเป็นเครื่องรักษามูลค่าของสินค้าค่ะ เพราะสินค้าอาจจะเสื่อมสภาพได้นะคะ ทำให้มูลค่าลดลงค่ะ แต่การเก็บในรูปแบบของเงิน ถือว่าเป็นทรัพย์ที่มีสภาพคล่องค่ะ สามารถใช้จ่ายได้ทันที ในการลงทุนก็สะดวก ประชาชนทั่วไปจึงมักจะเก็บเงินมากกว่าเก็บสินค้านั่นเองค่ะ หน้าที่ของเงินในข้อที่สามนะคะ ก็คือเหมือนเป็นหน่วยมาตรฐานในการวัดมูลค่า และสุดท้ายนะคะ เงินเป็นมาตรฐานในการชำระหนี้ค่ะ สรุปเงินคือสิ่งที่เป็นสื่อกลาง การแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการ ใช้เป็นสิ่งเปรียบเทียบค่าหรือวัดค่าของสินค้าและบริการ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครู NewYear ก็ขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้ค่ะ นักเรียนสามารถโหลดใบงานได้ด้วยการสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะคะ